สวัสดีครับเพื่อนๆ เราเอาเครื่องตัดหญ้าไปใช้งานมา ประมาณ 2 วันนะครับ ใช้งานหนักมากครับเพื่อนๆ เพราะว่าเราใช้ตัดไม้ด้วยนะเพื่อน ตัดไม่ได้ตัดหญ้าอย่างเดียวนะครับ ตัดไม้นี่ เส้นผ่าศูนย์กลางก็ประมาณเกือบเท่านี้นะเพื่อนๆนี่ บางต้นยังใหญ่กว่านี้อีกนะครับ มันเป็นไม้เนื้ออ่อนนะครับ พอไหวอยู่ครับเขาเรียกว่าไม้มะเดื่อป่านี่พอตัดไหวอยู่ครับ ต้องมีเทคนิคในการตัดนะเพื่อนๆงั้นเราตัดทำงานหนักมาแล้วก็เราต้องมาเช็คดูเจ้าคาร์ดนะครับ เจ้าคาร์ดเจ้าเพานะครับคาร์ดเรามาเช็คดูนะครับเพื่อนๆเรามาดูกันเลยครับเพื่อนๆวันนี้ก็หาเวลามาเพื่อนๆวันนี้ก็เกือบ 4:30แล้วครับ <laughs> ไองานที่ทำในกลางคืนก็เก็บไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวไอ้เจ้านี้มันต้องทำกลางวันนะครับ เพราะว่ามันต้องใช้สายตานะครับ ไอ้ที่ทำงานกลางคืนนั้นใช้ไฟฟ้าค่อยว่ากันอยู่ในบ้านนะครับเพื่อนๆแต่ตอนนี้ก็ทำงานกลางวันก่อนนะครับปลีกเวลามาขอสัก2 ชั่วโมงนะเพื่อนๆมาดูกันเลยเพื่อนๆขั้นตอนแรกเราก็มาดูเดี๋ยวก่อนนะ มาดูเรื่องของ แผ่นคาร์ดก็ได้ครับแผ่นคาร์ดก่อน เดี๋ยวปกติมันต้องดูทั้งคาร์บูเรเตอร์อะไรต้องแกะออกให้หมดก่อนก็ได้ครับเพื่อนๆแกะออกให้หมดแล้วครับ ถอดออกให้หมดแล้วครับ พวกนุบพวกน็อตเนี่ยต้องถอดดูเช็คน็อตนะครับบางครั้งมันน็อตมันจะหลวมนะครับ ก็ดูกันไปยาวๆนะเพื่อนๆ <laughs> บางครั้งงานช่างมันใช้เวลาสั้นไม่ได้เพื่อนใช้เวลาเยอะนะเพื่อนงานช่างนะ ใช้เวลามากเลยครับเพื่อนๆ บางเครื่องเนี่ยถ้าอย่างช้าเนี่ยถ้างานยากๆเนี่ยก็เป็นชั่วโมงครับ ถอดมาเลยเพื่อน ใส่ในนี่ไว้ เดี๋ยวมันจะหายครับ หายแถวนี้แล้วเพื่อนๆ เอาเราแกะออกแกะออกถอดออกถอดออกครับมาเช็ค ตอนนี้ผมก็มีเครื่องยนต์อยู่2เครื่องนะครับเพื่อนๆก็เวลาไปทีก็ไปทั้ง2เครื่องนะครับ ครั้งก่อนมีอยู่4เครื่องยนต์ ไม่ไหวมี4เครื่องยนต์นี่ เรามันมักง่ายครับเวลาเสียปุ๊บเราทิ้งไว้ทิ้งไว้วันนี้ถ้าเรามาซ่อม ทีเดียว4เครื่องป้าเพื่อนๆเล่นเราหนักแล้วครับมี2เครื่องปุ๊บทีนี้เราก็ มันซ่อมวันละเครื่องละเครื่องอย่างนี้ดีกว่าเพื่อนๆ2เครื่องพอ4เครื่องไม่ไหว เราขี้เกียจนะ เครื่องไหนเสียเอาแขวนไว้แขวนไว้แขวนไว้ทีนี้มาซ่อมที4เครื่องป้าเพื่อนๆทั้งวันนะครับแทบแย่เลยครับ เอาแค่2เครื่องพอครับเพื่อน ถ้าเราจะมีเครื่องสำรองนะเยอะไม่ได้เรา นิสัยพวกเรานะเป็นคนขี้เกียจ แผ่นคาร์ด ก็ยังอยู่ใช้ได้นะเพื่อน คาร์ดก็ยังอยู่ใช้ได้ ใช้ได้อยู่คาร์ดใช้ได้อยู่ เสร็จแล้วก็ ไปเช็คดูพวก ใช้ได้ใช้ได้ดูสายดูอะไร แล้วก็อันนี้ก็ คาร์ดได้ใช้ได้ 50% นะเพื่อนๆใช้ได้ 50% ฝุ่นเยอะมากครับเนี่ย ต้องเป่าแบบนี้ครับเพื่อนๆ สปริงคลัตช์ยังอยู่ เสร็จแล้วก็มา ถอดพวก นี่เพื่อนๆนี่ก็ต้องล้างเบนซินนะเพื่อนๆนี่มันเหนียวหมดแล้วครับนี่ ล้างเป่าลมไม่ได้ครับมันสกปรกเกินนะนี่ต้องล้างเบนซิน นี่ไม่ไหวแล้วครับ ต้องล้างเบนซินทั้งหมดเลยเพื่อนๆ ล้างน้ำไม่ได้นะเพื่อนๆ <laughs> ล้างน้ำเปล่าไม่ได้นะครับ มันแห้งช้าครับ ถ้าอยากประหยัดในความจริงผมอยากจะล้างน้ำเปล่านะเพื่อนแต่มันไม่ไหวมันแห้งช้า นี่เพื่อนๆนี่ดูความสกปรกของเขาเลยดูครับ ดูไม่ได้เลยเพื่อนๆ นี่ต้องนี่เหมือนเพื่อนเดินดูให้ ต้องเปลี่ยนสายนี้ด้วยนะเพื่อนสายน้ำมันก็เริ่ม แข็งแล้วครับนี่สายน้ำมันเริ่มแข็งแล้วครับต้องเปลี่ยนครับ ดูครับมันมีงานเพิ่มอยู่เลยครับไอ้เจ้าตัวนี้นะ ดีไม่ดีกินประมาณจะกินเวลาไปสัก30 นาทีได้นี่ ติดอะไรเพื่อน ขันไม่ค่อยออก ใส่นั่นกระป๋องไว้นะครับ นี่เพื่อนๆนี่ใส่ไว้ครับ นอกจากตัวนี้มันกัน แยกออกมาครับความ มันไม่เหมือนเพื่อนมันเบอร์เล็กมันจะไปปนกับน็อตตัวอื่น เอาเพื่อนๆเอาวางข้างล่างเดี๋ยวมันตก เรียบร้อยทีนี้ก็ มาดึงสายไฟออกครับ โอ้โหดูมันติดแน่นนะเพื่อนๆทำไมมันติดแน่นจังเดี๋ยวมันจะขาดนะเพื่อนๆติดแน่นนี้ขาดแน่อย่างนี้นะ โอ้โห เพื่อนๆ ผมขี้เกียจไปต่อนะครับ ขี้เกียจต่อสายไฟนะเพื่อน นี่ เอาไป เสร็จเรียบร้อย นี่ไหวไหม ดูก่อนมัน ดูมันตะท่ามันจะหลวมๆนะ ไหวไหม ดูมันจะสั้นๆไปนะดูเพื่อนๆสั้นไปต้องให้ยาวๆเอา ต้องเปลี่ยนแล้วครับ เอาแล้ว เขาเรียกลามปามนะเพื่อนๆแกะถังน้ำมันออกละ นี่เขาเรียกลามปามละ แยกน็อตไว้ต่างหากครับมัน หรือทีนะเพื่อนๆดู <laughs> นี่ขนาดเครื่องไม่เสียนะแค่เช็คความเรียบร้อยนะครับ เสียเหมือนกันครับไอ้เจ้าไอ้สายนี่สายเปลี่ยนสายก๊อกน้ำมัน ใส่นี่เข้าไป มันจะได้เป็นชุดเป็นชุด จะได้ไม่หลงลืม นี่ ก็สกปรกหมดเลยเนี่ยดูให้ต้องล้างอะไรเพื่อนนี่เปลี่ยนสายก๊อกนี่เดี๋ยวไว้ก่อน เดี๋ยวก๊อกนี่มันแข็งเลยนี่มันจะสั้นไปมันหดไปนะผมว่านะเดี๋ยวเปลี่ยนให้มันยาวๆหน่อย เอา วางไว้ข้างล่างก่อน นี่ก็ถอดมาล้าง เอา เพื่อนๆอันนี้ถ้าล้างให้มันสวยๆก็สวยนะล้างน้ำมันนะ ล้างน้ำมันก็เป่าเป่าเป่าก็สวยอยู่ ก็ควรจะล้างนะเพื่อนๆแบบนี้จะล้างง่ายง่ายแล้ว มาเช็คดู เจ้า อันนี้มันชอบหลุดนะเพื่อนๆ หลุดหายมันดุ้นแล้วเพื่อนๆ ขันเข้าไป นี่ เช็คดูขันเข้าไป ถอดออกก่อนถอดออกถอดออกถอดออกแล้วก็ขันเข้าไปเช็คดู เพราะมันบางครั้งมันก็ ถอดยากนะเราต้องถอดออกซะก่อน เพื่อ ให้หัวเกลียวมันหลวมทีนี้เราก็ขันเข้าไปใหม่ มันจะได้ไม่ น็อตมันจะได้ไม่ติด น็อตมันติดนี่มันเป็น นี่เช็คพวกนี้ก่อน นี่มันก็หลวมนี่เพื่อนๆเห็นไหม นี่หลวม นี่เพื่อนหลวมทุกตัวแล้วครับเพื่อนๆดูครับ เอ๊ นอกจากตัวนี้ก็หายไปหนึ่งตัวเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมแห่แห่ดู อาการเขา เราก็ น็อตจากตัวนี้ดูมัน เละตุ่มเป๊ะนะผมว่านะ น็อตมันเละหมดเลยเพื่อนๆดู ทำไมมัน ต้องเปลี่ยนทิ้งนะครับนี่เห็นไหม น็อตมันเสียหมดเลยนะเพื่อนดู เปลี่ยนน็อตใหม่ครับเปลี่ยนทิ้งเลยครับ นี่หาเรื่องนะเพื่อนๆดูเขาดู มีเรื่องต้องทำละนี่ น็อตอย่างงี้เพื่อนๆดูครับดูมันช้ำหมดเลยนะเพื่อนนี่มันต้องใส่ไปครับต้องเอาของใหม่ใส่ไปเลยนี่เพื่อนๆอันไหนมันช้ำนะครับ น็อตที่มันช้ำเปลี่ยนเลย นี่ทิ้งไปเลยครับนี่ ถ้าเราไม่เช็คเราไม่รู้ครับว่าน็อตตัวไหนมันเสียอะไรบ้างนะ เดี๋ยวมาไล่ดูน็อตนะครับ น็อตทุกตัวทุกตัวแล้วก็ เราก็จะเปลี่ยนแล้วก็เติมเข้าไปนะครับ อันไหนมันเสีย เพื่อนเพื่อนดูความสกปรกของเขาสุดยอดเลยครับเพื่อน เพื่อนๆล้างแบบนี้มันก็ดูสวยนะเพื่อนๆนี่ มันก็ต้องล้างบ้างครับเราใช้งานมานานเกินครับ นี่ล้างต้องใช้พัดลมเป่านะเพื่อนๆอย่างนั้นมัน กลิ่นเบนซินมันเข้าจมูกนะครับ นี่ก็ ใช้ลมเป่านะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวกล้องมันโดน กล้องมันจะโดนน้ำมันครับ นี่เพื่อนๆสะอาดสะอาดเลยครับเพื่อนๆ เสร็จแล้วเราก็แบบนี้ล้างข้างนอกนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปล้างพวก คาร์บูเรเตอร์นะครับเพื่อนๆ ไอ้คาร์บูเรเตอร์เนี่ยมันเอาไว้สุดท้ายแล้วครับ เพราะว่ามันจะล้างละเอียดหน่อยนะครับเพื่อนๆรายละเอียดมันเยอะ เสร็จแล้วเราก็ไปเช็คพวก เพลาขับนะครับ เพลาขับแล้วก็มาเช็ค ด้านนี้นะเพื่อนๆนี่เพื่อนๆ เจ้านี้ก็ เสียงดังแล้วต้องอัดจระบีนะครับเพื่อนๆนี่ตัวนี้ต้องอัดจระบีนะครับ เจ้าตัวนี้ ก็ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ เราถอดวิธีถอดอย่างไรนะครับ ถอดอย่างไรแล้วก็ประกอบเข้าไปเหมือนเดิมนะครับเพราะว่า ถ้าถ่ายทำทั้งหมดมันจะกินเวลาเยอะครับ คลิปนี้ก็ลาเพื่อนๆที่รักทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ